ความใสบริสุทธิ์ของใจ นำมาซึ่งความสุขอย่างแท้จริง จิตใจของคนเราน่ะจำเป็นจะต้องชำระล้าง ให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ โดยการเจริญสมาธิภาวนา เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข แม้โลกนี้จะร้อนรุ่มไปด้วยไฟกิเลส แต่ถ้าหากเรา รู้จักฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง มันขัดเกลาจิตใจ ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใสอยู่เสมอ เราก็จะเป็นผู้ที่มีความสุข ในท่ามกลางหมู่ชนผู้มีความทุกข์ได้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงสั่งสอนให้พุทธบริษัท เจริญภาวนาอยู่ในหนทางสายกลาง ให้เราเห็นความสำคัญของการฝึกฝนใจว่า ใจที่ผ่องใส ย่อมเป็นเหตุนำสุขมาให้ และเป็นทางมาแห่งมหากุศล เป็นเครื่องนำสัตว์โลกทั้งหลาย ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ และนำพาทุกชีวิต ไปสู่เป้าหมายอันสูงสุด คือพระนิพพานนั่นเองนะจ๊ะ แต่มียกุมาร ได้กล่าวเตือนตัวเอง ในขณะที่กำลังจะถูกไฟเผาว่า ไฟนี้ แม้จะร้อนเพียงใด แต่ก็เทียบไม่ได้กับไฟในนรก แม้เราจะตายในกองไฟนี้ ก็ยังประเสริฐกว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมา ล้วนหวั่นไหวต่อมรณะภัยทั้งสิ้น มีน้อยคนนักที่จะไม่กลัวต่อความตาย เหมือนสัตว์จำนวนมาก ไม่ได้ฟังเสียงราชสีห์บรรลือสีหนาทแล้ว ย่อมตกใจกลัวทั้งสิ้น ที่จะไม่กลัวนั้นหาได้ยาก เช่นช้างอาชาใน ม้าอาชาใน โคอุสภะอาชาไนย บุรุษอาชาไนย และบุคคลประเภทสุดท้ายคือ พระอรหันต์ขีณาสพ ที่ท่านไม่กลัวตาย เพราะละสักกายทิฏฐิได้หมดแล้ว เป็นผู้อยู่เหนือความตาย นอกนั้นล้วนกลัวถูกราชสีห์จับกินเป็นอาหารทั้งสิ้น พระเตมียกุมาร ถือว่าเป็นบุรุษอาชาไนยคนหนึ่ง เพราะท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ที่ผ่านความตายมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ท่านมองเห็นความตาย เป็นเพียงการเปลี่ยนภพภูมิใหม่เท่านั้น ไม่ได้เป็นโศกนาฏกรรม ที่น่าสะพรึงกลัวแต่อย่างใด เพราะท่านรู้ว่า ถ้าทำแต่ความดี แม้ตายก็ได้ไปสู่สุคติภูมิ และจะกลัวตายไปทำไม บางครั้ง ท่านจึงเลือกที่จะยอมตาย ดีกว่ามีชีวิตอยู่ต่อไป เหมือนเหตุการณ์ที่ท่านถูกพระบิดาทดลอง เอาไฟเผาเรือนที่มุงด้วยใบตาล หวังจะให้ไฟครอกท่านตายทั้งเป็น โดยคิดว่า ถ้าอยากรอดชีวิต ก็ให้ลุกขึ้นหนีออกมาเอง แต่ท่านกลับคิดว่า หากไม่มีใครเข้ามาช่วย ท่านก็ยอมที่จะสละชีวิต เพื่อรักษาสัจจะเอาไว้ ซึ่งวันนี้ หลวงพ่อจะได้นำเรื่องของท่าน มาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกันต่อจากเมื่อวานนี้นะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อเล่าถึงตอนที่ว่า แม้พวกอำมาตย์ จะทดลองพระกุมารด้วยของเล่น ที่ทำด้วยทองคำเป็นเวลานานนับปี แต่พระราชกุมารเองก็ไม่ได้แสดงอาการ สนพระทัยแต่อย่างใด ยังมั่นคงอยู่ในปณิธานเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง การที่พระองค์ทรงเจริญเติบโตมาได้ตามปกติ ก็เพราะทรงมีกำลังใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว บวกกับคณะแพทย์หลวง ได้ทำการนวดเฟ้นร่างกาย ให้เลือดไหลเวียน ไปหล่อเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายอย่างสม่ำเสมอ จึงทำให้พระราชกุมาร ทรงเจริญเติบโต และมีพระพลานามัย สมบูรณ์ทุกอย่าง พอมาตเริ่มเกิดอาการหวั่นวิตก ได้ปรึกษากันว่า ท่านทั้งหลาย พวกเราจะทำอย่างไรกันดี จนถึงป่านนี้แล้ว พระราชกุมารก็ยังไม่แสดงอาการอะไร ขอให้เรามีความหวังได้เลย อำมาตย์ผู้ฉลาดหลักแหลมท่านหนึ่ง ได้แสดงความเห็น ท่ามกลางที่ประชุมว่า ท่านทั้งหลาย เด็กสี่ขวบ มักชื่นชอบอาหารที่มีรสเลิศ เราน่าจะทดลองพระราชกุมารด้วยโภชนาหาร ท่านทั้งหลายจะเห็นเป็นอย่างไร ผมมาที่เหลือ ก็ยังไม่มีความคิดเห็นเป็นอื่น จึงเห็นพ้องต้องกันในเรื่องนั้น ครั้นแล้วจึงพากันกราบทูลพระราชาว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ธรรมดาเด็กสี่ขวบ ชอบโภชนาหารรสเลิศ โอกาสพระองค์จะทดลองพระราชกุมารด้วยโภชนาหารพระเจ้าค่ะ พระราชาทรงมีความหวังขึ้นอีกครั้ง จึงรับสั่งให้ทดลองตามนั้นทันที ลำมาด จึงรีบสั่งคนทำเครื่องต้นประจำวังหลวง ให้ปรุงพระกายาหาร รสเลิศนานาชนิด ที่ตกแต่งอย่างประณีตสุดฝีมือ แล้วน้อมถวายพระราชกุมารและบริวาร เหล่ากุมารทั้งห้าร้อยคน ต่างพากันหยิบอาหารบริโภคเองอย่างอร็ดอร่อย แต่ทว่าพระราชกุมารก็ยังไม่ได้ แสดงอาการสนพระทัยแต่อย่างใด ทรงสอนพระองค์เองว่า เตมียกุมาร ชาติก่อนๆโน้น เจ้าก็เคยอดอาหารมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว มาบัดนี้เจ้าจะหวั่นใจไปทำไม ครั้นทรงเตือนพระองค์เองอย่างนี้แล้ว ก็ไม่ได้ทอดพระเนตรดูโภชนาหารนั้น แม้แต่นิดเดียว เพราะทรงกลัวภัยในนรกมากกว่า พระนางจันทาเทวี เมื่อทรงทอดพระเนตรเห็นพระราชกุมาร ยังทรงนิ่งเฉยอยู่ คอยทรงกระวนกระวายพระทัยเป็นยิ่งนัก เพราะไม่อาจทนเห็นพระราชกุมาร อดพระกายาหารได้ จึงได้ให้พระราชกุมาร เสวยโภชนาหารเหล่านั้น โดยพระหัตถ์ของพระนางเอง พอมาตย์ ไม่เห็นว่ายังไม่เป็นผลสำเร็จ ก็คิดหาวิธีทดลองที่อุกฤษยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อพระเตมียกุมาร มีพระชนมายุได้สิบห้าพระชันษา พระราชาก็ทรงโปรด ให้ทดลองพระราชกุมารด้วยไฟ ตามคำกราบทูลของอำมาตย์ ซึ่งให้เหตุผลว่า เด็กห้าขวบ ย่อมจะกลัวไฟเป็นธรรมดา โดยทรงรับสั่งให้นำพระราชกุมาร ไปรวมไว้กับกุมารทั้งหลาย ให้อยู่ในเรือนที่มุงและปิดบังด้วยใบตาล ขณะที่กุมารทั้งหลาย พากันวิ่งเล่นอยู่ในเรือนใบตาล ตามประสาเด็กๆอำมาตย์ซึ่งเฝ้าสังเกตอยู่ ก็ได้เริ่มจุดไฟเผาเรือนใบตาลนั้น กุมารที่วิ่งเล่นอยู่บริเวณนั้น ต่างพากันตกใจกลัววิ่งหนีออกมา แต่พระเตมียกุมารหาได้กลัวความตายไม่ พระองค์ทรงดำริว่า ไฟนี้ แม้จะร้อนเพียงใด แต่ก็เทียบไม่ได้กับไฟในนรก แม้เราจะตายอยู่ในกองไฟนี้ ก็ยังประเสริฐกว่า ครั้นทรงดำริดังนี้แล้ว ก็ไม่ได้มีความหวั่นไหว ทรงข่มพระหฤทัย ไม่ให้ตกใจกลัว บรรทมสงบนิ่ง อยู่ในท่ามกลางความร้อนของเปลวไฟ ที่ลุกไหม้อยู่โดยรอบ ทรงบรรทมอยู่อย่างสงบ ราวกับพระที่กำลังเข้านิโรธสมาบัติ เมื่อไฟลามมาถึง อำมาตย์จึงรีบไปอุ้มพระกุมารออกมาจากกองไฟ แม้จะทดลองอย่างนี้เป็นเวลา ร่วมหนึ่งปี ก็ไม่เห็นวี่แววว่าพระกุมาร จะลุกขึ้นเดินได้เอง ยังคงแสดงอาการเป็นง่อยเหมือนเดิม ครั้นพระราชกุมารมีพระชนมายุ ได้หกพระชันษา พระราชบิดา ก็ทรงโปรดให้ทดลองด้วยช้าง โดยประสงค์ให้พระราชกุมารตกใจกลัว เหมือนครั้งที่ผ่านมา ลำมาได้สั่งให้ราชบุรุษ ปล่อยพญาช้าง ให้วิ่งเข้ามาทำร้ายพระกุมาร ซึ่งประทับนั่งอยู่ท่ามกลางกุมารทั้งหลาย ที่พระลานหลวง พญาช้างก็บรรลือเสียงดังสนั่น หน้าครั่นคร้าม เอางวงฟาดแผ่นดิน และวิ่งรี่ตรงเข้ามาหาพระราชกุมารทันที แต่พระองค์ก็ทรงประทับนิ่งเฉย ดุจรอคอยความตาย ที่กำลังจะมาเยือนในไม่ช้า พระองค์ไม่ทรงกันแสงและไม่ขยับเขยื้อน หรือแสดงอาการหวาดกลัวใดๆในขณะที่กุมารที่เหลือพากันวิ่งหนี ร้องระงมจากความหวาดกลัว พญาช้างครั้นวิ่งเข้ามาประชิดตัว พระราชกุมารแล้ว ก็งวงจับพระองค์คล้ายจับกำดอกบัว ยกชูขึ้น แล้ววิ่งไปโดยรอบสถานที่นั้น ยังความหวาดเสียวเกิดแก่หมู่อำมาตย์ข้าราชบริพาร และพี่เลี้ยงนางนมเป็นอย่างยิ่ง แต่เพราะพญาช้างนั้น เป็นช้างที่ควานช้างฝึกมาดีแล้ว จึงไม่ได้ทำร้ายพระราชกุมารให้ได้รับอันตรายแต่อย่างใด เป็นแต่เพียงทำให้พระองค์ทรงอึดอัดพระวรกายเท่านั้น พระองค์ยังยังทรงอดกลั้น ประทับนิ่งเป็นปกติอยู่บนงวงช้าง ไม่ร้องไห้ขอความช่วยเหลือ ไม่แสดงการดิ้นรนเพื่อให้หลุดจากงวงช้าง สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับผู้ได้พบเห็นยิ่งนัก ส่วนพวกอำมาตย์ทั้งหลาย เมื่อเห็นว่าไม่เป็นผลสำเร็จ ก็คิดหาทางทดลองในวิธีการอื่นอีก แต่ถ้าว่าจะทดลองพระราชกุมารโดยวิธีใดนั้น ก็ให้มาติดตาม รับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ให้ลูกทุกคนอย่าได้หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ถือว่าเป็นประสบการณ์ ที่เราต้องเปลี่ยนเป็นบุญกุศลให้หมด เพื่อใจเราจะได้ผ่องใส และตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม และชีวิตเราจะได้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้จะสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์